อะค่ะวันนี้นะเทปนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเทปพิเศษจะมาคุยกัน แล้วก็มากินกันเออไม่ใช่มาคุยกันกินไปคุยไปนะคะแบบเบาๆเพื่อนๆเชื่อมาว่าหลายๆครั้งด้วยกันเนี่ยเวลาที่ฉันได้ดูยูทูบเบอร์สายกินเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขจังกับการที่เราดูนะคะทั้งๆที่คลิปไม่มีอะไรเลยกินอย่างเดียวเนี่ยเออแต่มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกตื่นเต้นนะคะที่เห็นใครคนใดคนหนึ่งกินอย่างมีความสุขนะแล้วทีนี้ฉันจำได้ว่าฉันเคยอ่าน article บทความบทความหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเออการเสพติดการดูวิดีโอนะคะกับคนที่ทำวิดีโอสายกินเนี่ยมันก็คือการเสพติดอย่างหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณมันก็คือความสุขใครความสุขมันใช่ปะสำหรับคนที่เขากินแล้วมันแซ่บแซ่บนะบางคนที่บอกว่าเขากินแล้วมันรู้สึกว่าโอ๊ยฟินฟินแบบว่าฟินสุดๆอะเออนะคะนี่วันนี้เนี่ย ฉันก็จะมากินบ้างนะคะ ลองกินดูนะถ้าเกิดว่าฉันกินเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะดูแล้วน่ากินหรือเปล่านะคะยังไงก็คอมเมนต์มานะ ก็วันนี้ก็ได้ sausage sausages มาค่ะเป็นไส้กรอก Cumberland sausage เพื่อนๆดูนี่ เห็นไหมคะ ซูมมาซูมมา นี่ฉันได้มาทั้งหมด สามสี่ อันเลยนะคะอืมจาก Tesco มันลดราคา อร่อยอ่ะ อืม <laughs> เทปนี้ไม่ได้อะไรนะกินอย่างเดียวนะจ๊ะใครไม่ชอบดูฉันกินก็ข้ามไปได้แต่ถ้าใครชอบเนี่ยบอกมา ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวกินนู่นนี่นะให้ดู แต่เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะไปเอาน้ำจิ้มก่อนเพราะว่า มันไม่มีรสชาติเผ็ดเลยฉันชอบกินแบบว่ารสเผ็ดเมื่อกี้ไปเช็คในตู้เย็นมาน้ำจิ้มเผ็ดแบบไทยหมดแล้ว ซอสศรีราชาเหลือแค่นิดเดียวนะเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเชฟทอมวันนี้ก็เลยนะคะจะใช้ตัวนี้ Peri Peri Chicken นะคะ ไม่ใช่ Chicken Peri Peri Sauce จากนันโดก็ความเผ็ดมันไม่ได้เท่าแบบว่าเผ็ดแบบว่า เผ็ดหูดับตับไหมหรอกเพื่อนๆก็ ก็โอเค เพราะว่าไส้กรอกฝรั่งจริงๆเนี่ยอย่าง Cumberland sausage เนี่ยเป็นไส้กรอกอังกฤษสัญชาติอังกฤษเขาจะไม่มีความเผ็ดนะคะ คุณดูหัวมันดิแม่งโคตรดำได้ใจเลยอะ เออเราดำแบบว่าดำแล้วก็สั้นป้อมๆอ่ะ เออ ดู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  แล้วก็ น่ากินไหมล่ะคะ แล้วก็จุ่มนี่ เหมือนกับระบายสีนะ ได้ละ เพื่อนๆดูดิ เฮ้ย อืม ได้อยู่ ได้อยู่ท่านผู้ชม อืม แน่นมาก แน่นจุกๆเลยอ่ะ อืม ดูหนังมันปริออกมาเพื่อนๆ อืม วันนี้ใหญ่กว่าอีกโอ้แม่เจ้า ดูนี่ เฮ้ยมันใหญ่ได้ใจอ่ะ ใหญ่มากคุณ นี่ big heart เลยนะ ไม่ใช่ mini heart mini mini heart มันโคตรทั้งยาวทั้งใหญ่เลยเพื่อนๆ จุ่มอย่างนี้เลยนะคะ เอาปลายหรือว่าเอาหัวมันนั่นแหละ จุ่มลงไป จุ่มลงไปละเลง คุณเห็นตรงนี้มันปะ ส่วนหัวมันเนี่ย โอ้ย ฟินน่ะ ฟินน่ะเล่มาก ใส่ซอสลงนะคะ นี่แหละคือการกินไส้กรอกที่แบบว่ามีความสุขที่สุด ละเลงไปค่ะ ละเลงไป ช่วงนี้กินเผ็ดต้านโควิด ให้มันเยิ้มนะคะ น้ำจิ้ม อืม แค่ดูดน้ำจิ้มเนี่ยยังยังยังแซ่บเลยอ่ะ โอ้ ยังไม่ได้กัดหัวมันนะ แค่ดูดน้ำจิ้มอย่างเดียว อ๋อ มันมีความเปรี้ยวด้วยค่ะ เปรี้ยวเลมอนแล้วก็เผ็ด อืม อืม อ่า เฮ้ยน้ำจิ้มฟินอะฟินน้ำจิ้มมากเพื่อนๆ อือหือ ว้าฟินมาก อืม กัดตรงหัวมันเบาๆอ่ะ อืม เฮ้ยคือมันใช่เลยอ่ะอร่อยมาก อืม อืม ดูดิคะ มันค่อนข้างดำแล้วก็ใหญ่ด้วยอ่ะ อืม ไส้กรอกย่างไส้กรอกอบเนี่ย มันจะต้องดำๆแล้วก็ใหญ่ๆถึงจะอร่อยค่ะ อืม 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 จุกอ่ะ จุกจริงๆค่ะ ยังไม่หมดค่ะ อุ้ยอันนี้หัวเปิด ดูดิ อันนี้หัวเปิด อันนี้สั้นๆนะคะ ป้อมๆสั้นๆ อีกเหมือนกันเราก็ต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะถ้ามันไม่ใส่น้ำจิ้มมันก็ไม่อร่อยอ่ะ แต่ชอบมาก ฉันเป็นคนชอบกินเนื้อนะคะ เนื้อทุกชนิด นี่จิ้มน้ำจิ้มให้มันแปะๆแบบนี้ท่านผู้ชม มันถึงจะอร่อย ได้ยินเสียงไหม จิ้มให้มันแปะๆแบบนี้นะคะ ให้มันแปะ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 ให้มันเข้ากับเนื้อของไส้กรอก แปะให้ทั่วค่ะ มันจะต้องได้ยินเสียงแปะแปะด้วยนะคะ If it not แปะแปะมันไม่ได้นะจ๊ะ So you have to make sure it's make that this noise แปะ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  โอ้ อืม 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 เฮ้ยมันอร่อยมาก ดูถุงยังแบบ delicious เลย แปดสิบบาทเอง หมดไปอ่ะ เออ ไม่แพง อ่าไปกินน้ำกันเผ็ด